พื่อนรักสองคนบินมาเที่ยวที่เมืองไทย และในขณะที่ทั้งสองนั่งรถตุกๆชมกรุงเทพเมืองฟ้าอยู่นั้น เพื่อนคนแรกก็เริ่มคุย แน่ พ่อไอเป็นคนฝรั่งเศสนะเคยเล่าให้ฟังว่าหอไอเฟลเนี่ยใช้เวลาสร้างแค่อาทิตย์เดียวเองอะนะ เพื่อนคนที่สองทำท่าว่าจะเชื่อ แต่ก็คุยทับออกมาว่า อินี่พ่อจ๋านะเราว่าที่อินเดียนะทัชมาฮาลนะสร้างแค่สามวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า และในระหว่างนั้นเองรถตุ๊กๆก็แล่นมาถึงท้องสนามหลวงสองสหายตกตะลึงงันกับความอลังการของวัดพระแก้ว จนต้องสะกิดถามโชเฟอร์ออกไปว่า เฮ้ยโชเฟอร์ นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมสวยอย่างเงี้ยล่ะ โชเฟอร์ทำหน้าแปลกใจพลางบอกออกไปว่า อืมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อเช้าผ่านมายังไม่เห็นมีเลยอะ